ตลอดระยะเวลายาวนาน คนตาบอดสามารถประกอบอาชีพได้จำกัด ก่อนศตวรรษที่ 19 คนตาบอดหาเลี้ยงชีพได้เพียงจากการทำแปรงและสานตะกร้า คนตาบอดถูกกีดกันจากโลกของหนังสือและการศึกษา การจะถ่ายทอดความคิดและเรื่องราวลงกระดาษขาดตัวแปรสำคัญ คือระบบอักษรที่คนตาบอดใช้อ่านและเขียนได้ ทั้งหมดนี้เปลี่ยนแปลงได้เพราะหลุยส์เบรล ในวัย 16 ปีโดยในปี 1925 เขาพัฒนาระบบการเขียนที่ตราบทุกวันนี้คนตาบอดทั่วโลกยังคงใช้กัน หลุยส์เบรลเกิดเมื่อวันที่ 4 มกราคม ปี 1809 ในเมืองคูเฟรใกล้กรุงปารีส เมื่ออายุ3 ขวบเขาเล่นมีดในโรงทำอานม้าของพ่อจนแทงตาตนเองข้างหนึ่ง ต่อมาตาข้างที่ดีพลอยอักเสบติดเชื้อไปด้วย สายตาของหลุยส์จึงแย่ลงเรื่อยๆ เมื่ออายุ5 ขวบเขาก็ตาบอดสนิท แต่แม้จะตาบอดหลุยส์ก็เข้าเรียนในโรงเรียนประจำหมู่บ้าน เขาได้เรียนตัวอักษรฝรั่งเศสและตารางสูตรคูณ แต่ไม่รู้ว่าตัวอักษรและตัวเลขหน้าตาเป็นอย่างไร ครูของเขาได้ข่าวว่าในปารีสมีโรงเรียนสำหรับเด็กตาบอดและเปิดสอนฟรี ก่อนหน้านั้นเป็นเวลานานไม่ค่อยมีใครสนใจเรื่องการช่วยเหลือคนตาบอด ในปี 1749 เดอนีส ดิเดโร นักเขียนฝรั่งเศส เขียนถึงสภาพของคนตาบอดในงานชื่อ Letter of the Blind เขาอยากให้สังคมช่วยคนตาบอดให้มีชีวิตสง่าผ่าเผยกว่าที่เป็น คำขอของดิเดโรสั่นคลอนคนทั้งประเทศ วาเลนตินอาวีเป็นคนแรกที่ยื่นมือเข้าช่วย โดยในปี 1785 เขาก่อตั้งโรงเรียนสอนคนตาบอดแห่งแรกของยุโรปขึ้นในปารีส และอาวีเป็นคนแรกที่สร้างระบบการเขียนสำหรับคนตาบอด โดยใช้หลักการตัวอักษรแบบกลับข้างลงบนกระดาษหนาๆให้เกิดเป็นตัวอักษรนูนขึ้น ด้วยวิธีนี้ทั้งคนตาดีและคนตาบอดสามารถอ่านและเขียนตัวอักษรเช่นนี้ได้ จุดนี้สำคัญต่ออาวีมาก เพราะเพื่อประโยชน์ทางการศึกษาเขาไม่เห็นด้วยกับการมีรหัสเฉพาะที่มีเพียงคนตาบอดเท่านั้นที่เข้าใจได้ เมื่อหลุยส์เบรลเข้าโรงเรียนสอนคนตาบอดแห่งปารีสในปี 1819 การใช้ระบบของอาวีมีอยู่แล้ว และด็อกเตอร์พินิเยผู้อำนวยการโรงเรียนในเวลานั้นได้จัดห้องสมุดให้นักเรียนแล้ว แต่หนังสือที่ผลิตเป็นตัวนูนมีเพียงไม่กี่สิบเล่มเท่านั้น และหนังสือเหล่านี้อ่านได้ยาก แต่ไม่นานหลุยส์ผู้ใฝ่รู้ก็อ่านครบทุกเล่ม
Voilà, je vais vous expliquer.
ในปี
Il s'agit, comme nous avons vu auparavant, de sons de points que nos élèves pourront sentir en même temps, et puis d'après le même schéma, ils atteignent une somme maximale de 12 points que nous pouvons varier de diverses façons.
1821 ชาลส์บาบิ เยเดอลาแซอ ดีตนายทหารปืนใหญ่ มาเยี่ยมชม โรงเรียนสอนคนตาบอดในปารีส เขาให้ผู้ อำนวยการดูรหัส ลับที่เขาคิดค้น เองเมื่อ 2-3 ปี ก่อน รหัสของเขาใช้จุดนูนมาประกอบกันทำให้ทหารสื่อสารกันได้ในที่มืด บาบิเยคิดค้นระบบที่ประกอบด้วยจุดแนวตั้ง2แถว แต่ละแถวมี6จุด และแทนเสียงในภาษาฝรั่งเศส36เสียงด้วยจุดตั้งแต่2ถึง12จุด โดยให้จุดเหล่านั้นนูนขึ้น และบาบิเยนั้นให้ทางโรงเรียนใช้ระบบของเขาได้ แต่บาบิเยสามารถใช้สายตากวาดมองจุดซึ่งมีสูงสุดถึง12จุดได้ไม่ยาก ในขณะที่นักเรียนตาบอดใช้ปลายนิ้วสัมผัสจุดเหล่านั้นได้ลำบาก เมื่อนักเรียนเริ่มหาทางปรับระบบของเขา บาบิเยรู้สึกโกรธว่าถูกหยาม จึงไปจากโรงเรียน ในเวลานั้นหลุยส์นึกถึงลูกเต๋าที่พ่อของเขาทำให้เขาโดยเฉพาะเมื่อหลายปีก่อน ผิวหน้าของลูกเต๋าเรียบ แต่ละจุดบนนั้นซึ่งมีสูงสุด6จุดนูนขึ้นมา หลุยส์สามารถใช้ปลายนิ้วสัมผัสจุดซึ่งมีไม่มากนั้นได้ในคราวเดียว เขาตระหนักถึงข้อนี้และเริ่มศึกษาระบบของบาบิเยอย่างละเอียด ผ่านไป2 ปี เบรลก็ทำสำเร็จ เขาคิดค้นระบบที่อิงจากลูกเต๋าโดยแทนตัวอักษรด้วยกลุ่มจุดซึ่งมีได้มากสุด6จุด ซึ่งสัมผัสได้หมดในคราวเดียวด้วยปลายนิ้วเดียว เขาจัดจุดเหล่านี้เป็น2แถวในแนวตั้งแต่ละแถวมี3จุดซึ่งเป็นระบบที่จัดกลุ่มจุดได้หลากหลายแบบมาก อักษรแต่ละตัวจะแทนด้วยกลุ่มจุดแต่ละแบบหลุยส์ตัดสินใจใช้ตัวอักษรภาษาฝรั่งเศสแทนใช้เสียง เขาต้องการให้ระบบของเขาพัฒนาขึ้นโดยอิงกับการเขียนมากกว่าการพูดหลุยส์คิดวิธีจัดเรียงจุดที่ไม่ซับซ้อนโดยสำหรับอักษร A ถึง J เขาใช้จุดบน4จุด สำหรับอักษร K ถึง T เขาเพิ่มจุดล่างซ้ายเข้าไปในกลุ่มจุดแบบแรกและสำหรับอักษรที่เหลือเขาเพิ่มจุดล่างขวาเข้าไปหลุยส์ให้ตัวเลข0ถึง9มีสัญลักษณ์นำหน้าทุกตัวแล้วตามด้วยกลุ่มจุดตั้งแต่อักษร A ถึง J เรียงลำดับไป เนื่องจากบางจุดนูนบางจุดเรียบจึงสร้างจุดแบบต่างๆได้64แบบซึ่งมากพอที่จะใช้แทนอักษรปกติและอักษรพิเศษในภาษาฝรั่งเศส
J'ai développé un système qui se compose de 6 points. Le premier point représente le A,
หลุยส์นำระบบนี้ไปให้ ผู้อำนวยการโรงเรียนดูเขาตระหนักถึงคุณค่าของ
le deuxième le B, le troisième le C.
มันทันที
Et dis-moi, comment as-tu fait ça?
ระหว่างที่พวก ครูไม่ได้สนใจสังเกตนักเรียนวัย16ปีคนนี้
J'ai collé des lentilles.
Tu peux reproduire toute écriture avec des lentilles.
ได้ประดิษฐ์สิ่งที่กำลังจะ ปฏิวัติชีวิตของคนตาบอดทุกคน
Là, j'ai encore quelque chose.
แต่ลุยส์มีให้มากยิ่งกว่านั้นพ่อช่วยเขาประดิษฐ์เข็มดัน กระดาษและกรอบรอง
Montre-moi, s'il te plaît.
Oui.
เขียน ซึ่งผลงานของเบรลช่วยให้คนตาบอดสามารถอ่านและเขียน
Lis ça à haute voix.
ด้วยตนเองได้
Henri était paresseux.
Un instant, s'il te plaît.
ผู้อำนวยการพินิเยปราบปลื้มยิ่งนักและเขาบากบั่นไม่ลดละจนทำให้ระบบของหลุยส์เบรลเป็นที่รู้จักกว้างขวางในที่สุด
Je grave ici les points sur papier.
แต่กว่าที่คนตาดีจะยอมรับนับถือ
De l'autre côté, les points apparaissent saillants.
ระบบอักษร เบรลก็ผ่านไปหลายปี ข้อโต้แย้งหลักก็คือผู้ ที่จะอ่านอักษรนี้ได้ต้องได้รับการ
On peut façonner des points saillants de cette façon.
ฝึกพิเศษเท่านั้น
Je peux te montrer combien de points sont nécessaires.
ซึ่งมีแต่จะ เป็นการแยกคนตาบอดออกจากคน ตาดียิ่งขึ้นไปอีก
Maintenant, ma belle, là, on continue. Oui.
แต่ในที่สุด
Et
คนก็เห็นได้ว่าอักษรเบรลเป็นทางเดียวที่คนตาบอดจะอ่านและเขียนได้อย่างรวดเร็ว
fort. Bien appuyé. Vers le côté.
ในปี 1854 หลังเบรลเสียชีวิตแล้ว 2 ปีโรงเรียนสอนคนตาบอดทั่วฝรั่งเศสใช้ระบบของ
Oui.
เขาอย่างเป็นทางการ
Non, vers le haut.
Montre. Encore une fois.
จากนั้นไม่นานก็มีการทำหนังสืออักษรเบรลรุ่นแรกขึ้นด้วยมือข่าวแพร่ไปอย่างรวดเร็วในหมู่คนตาบอดโลกแห่งหนังสือจึงเปิดแก่คนที่ใช้อักษรนี้คล่องแล้ว ในปี 1878 ที่ประชุมในปารีสประกาศให้ระบบของหลุยส์เบรลล์เป็นระบบการเขียนสากลของคนตาบอดอย่างเป็นทางการ ปีต่อมาสมาคมคนตาบอดแห่งเยอรมนีก็รับระบบนี้ไปใช้เช่นกัน อักษรเบรลล์สำหรับภาษาเยอรมนีการสร้างรูปแบบจุดเพิ่มขึ้นสำหรับตัวอักษร W ซึ่งไม่มีในภาษาฝรั่งเศสและตัวอุมเลาได้แก่ A O และ U และตัว S ในเวลาเดียวกันนั้นวิศวกรและนักประดิษฐ์ต่างหันมาสนใจระบบนี้ในช่วงสิ้นศตวรรษที่ 19 จึงมีเครื่องพิมพ์ดีดสำหรับคนตาบอดรุ่นแรกออกวางจำหน่าย ในเวลาใกล้เคียงกันนั้นออสการ์พิชก็ได้ประดิษฐ์เครื่องเจาะและดุนนูนเครื่องแรกเพื่อใช้พิมพ์หนังสือ แต่ค่ากระดาษในการผลิตสูงมากเพราะจุดต่างๆต้องมีขนาดใหญ่พอให้สัมผัสได้ ปัญหานี้แก้ได้ในช่วงกึ่งศตวรรษที่ 20 ในรูปแบบของระบบชวเลข ซึ่งทำให้จำนวนตัวอักษรลดลงได้กว่าครึ่ง ระบบชวเลขช่วยประหยัดเนื้อที่กระดาษแต่หนังสือเบรลก็ยังคงหนากว่าหนังสือปกติอยู่มากเช่นเรื่อง Lord of the Rings ในรูปอักษรเบรลมีถึง 15 เล่มด้วยกัน ทั้งนี้การผลิตหนังสือให้คนตาบอดทำโดยการสแกนเนื้อหาแล้วใช้โปรแกรมพิเศษแปล
Sagt, der offensichtlich
จากนั้น คนตาบอดและคนตาดีจะช่วยกันตรวจความถูกต้อง
Zeuge Vorsprung war. Tanner stolpert in Richtung Straße und denkt, wenn er das mit Absicht getan hätte, was 5001.
จากนั้นใช้เครื่องดุนนูนทำบทแปลอักษรเบรลให้เป็นแม่พิมพ์ แผ่นแม่พิมพ์จะเข้าเครื่องพิมพ์และอักษรเบรลจะถูกดุนนูนลงบนกระดาษ จากนั้นก็เป็นการเข้าเล่มกระดาษที่ผ่านการพิมพ์แล้ว
19 Überschriften und 115 Links. Link zum Inhalt. D. Überschrift Dossier Archiv. Überschrift elektrisiert das Netz die Demokratie.
ทุกวันนี้คนตาบอดสามารถใช้อักษรเบรลกับเครื่อง
Leer. Die einen setzen auf
คอมพิวเตอร์ด้วย โดยพิมพ์อักษรด้วยคีย์บอร์ดอักษรเบรลและอ่านเนื้อหาจากส่วนแสดงผลเบรลซึ่งมีปุ่ม 6 ปุ่มต่อ 1 อักษรที่จะขยับขึ้นลงตามรหัสของอักษรนั้นๆเมื่อจบบรรทัดปุ่มจะลดระดับกลับที่เดิม ในปัจจุบันคนตาบอดทั่วโลกใช้อักษรเบรลในภาษาต่างๆได้หลายร้อยภาษาหลุยส์ เบรลไม่ได้มีชีวิตอยู่เห็นผลงานอันยิ่งใหญ่ของเขา แต่ขณะที่เป็นครูที่โรงเรียนสอนคนตาบอดแห่งปารีสเขาสอนระบบนี้แก่นักเรียนหลายคน และระหว่างที่เขาฝึกหัดเป็นนักเล่นออร์แกนเขาก็คิดค้นระบบตัวโน้ตขึ้นด้วย ผลงานนี้เปิดประตูสู่อาชีพใหม่ให้แก่คนตาบอดทั่วโลกโดยหลายคนได้กลายมาเป็นนักดนตรีที่เก่งกาจ ในปี 1852 ในวัย 43 ปี หลุยส์ เบรลเสียชีวิตในปารีสจากวัณโรคที่เรื้อรังมานานหลายปี ศพของเขาฝังณเมืองคูเฟรบ้านเกิด ในปี 1952 ซึ่งครบรอบ100 ปีการจากไปของเบรลมีการทำพิธีฝังศพของเขาใหม่ณปูชนียสถานในเมืองปารีส